เกิดภพใดชาติใดก็มีแต่ผิดหวังผิดหวัง เจ้าของหาทำแต่สิ่งที่ผิดหวัง มันก็ผิดหวังไปเรื่อยๆ แต่ สิ่งที่ผิดหวังนะเจ้าของเองนะที่จิตใจต่ำแล้วมันสมหวังของมัน มันไปทำเป็นความสมหวังเสียหายหมดเลยนะ เนี่ยเล็งเข้าไป มาช่วยชาติบ้านเมือง โลกเมืองไทยเราจะเล็งแต่วัตถุ สำหรับเราเองนี่เล็งธรรม เล็งจิตใจ อะไรเป็นเจ้าของ ในคนคนหนึ่งในวัตถุสิ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คือใจ ถ้าใจต่ำอะไรเสียไปหมด ถ้าใจดีขึ้นไปแล้วดีขึ้นดีขึ้น เรื่อยเรื่อยนะ พระพุทธเจ้าก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเรา ทำไมถึงกลายเป็นศาสดาเอกของโลก พระสงฆ์สาวกทั้งหลายก็ เป็นคนเหมือนพวกเราทำไมท่านเป็นสังฆังสรณังคัจฉามิ เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศเลอเหมือนกันหมด เพราะว่าพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกเหล่านี้ ลำดับกัน ออกมา มันถึงเป็นธรรมชาติที่ ทำลายเรียบร้อยดีงามเหมือนกันแล้วเสมอกันหมดนะ พระพุทธเจ้า และสาวกไม่มีอะไรยิ่งหย่อนต่างกัน พูดถึงเรื่องความ วิเศษวิโสเลิศเลอเสมอกัน แต่พูดถึงเรื่องผู้ขวนขวายผู้อุตสาห์พยายาม ในทางที่ดีได้มาก่อนได้มามากน้อยเพียงไร มาแนะนำสั่งสอนคนอื่นก็ยกคุณคนนั้นขึ้นมาเช่นยกคุณพระพุทธเจ้าขึ้นมา ยกคุณของสาวกขึ้นมานั่น ท่านดีท่านอุตส่าห์พยายามฝึกหัดดัดแปลง องค์ของท่าน จนท่านเป็นดี